สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกอินดีมหรือท่านที่กำลังตัดสินใจนะฮะว่ากำลังจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกอินดีมดีหรือเปล่า ไม่รู้จะเลือกยังไงดี เห็นได้ยินมาว่ามีทั้งไซส์ S มีทั้งไซส์ L มันคืออะไรนักหนา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ยศมีคำตอบให้ครับว่าถ้าจะเริ่มทำอินดีมเริ่มด้วยอะไรดี ในธุรกิจอินดีมครับมันจะมีแพ็กเกจการเริ่มต้นอยู่ที่ไซส์ S นะครับที่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ที่ไซส์ L ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นตอนเริ่มต้น ตัวเลขต่างกันเยอะเลย เซตสินค้าที่เราได้จากไซส์ L จะเป็นเซตสินค้าที่เยอะฮะเยอะมาก แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ S เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกเฉพาะสิ่งที่เราจำเป็นสิ่งที่เราต้องการ คราวนี้มันเกี่ยวข้องหลักๆเลยนะฮะกับ สอง ส่วนเองครับในการตัดสินใจว่าเราจะเป็นไซส์ S หรือเป็นไซส์ L ส่วนที่หนึ่งเลยคือเงินในกระเป๋าครับ <laughs> เอาจริงนะฮะเงินในกระเป๋า ตอนนี้มีเงินในกระเป๋าที่พร้อมจะเอามาเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยเพียงพอกับไซส์ S หรือไซส์ L อันนี้ตัวเรามันเป็นมันเป็นจุดเริ่มต้นละ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเงินในกระเป๋าอ่ะมี สองพันห้าร้อย สองหมื่น มี หรือเอ้ยหาได้ไม่มีอ่ะเงินอ่ะแต่หาได้ขอให้รู้ก่อนว่ามันจะได้อะไร โอเค งั้นมาต่อกัน ในส่วนของไซส์ S นะครับ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ย มันจะมีผลประโยชน์ที่เราจะโฟกัสอยู่ทั้งหมด สอง ข้อหลักๆ ข้อที่หนึ่งนะครับ คือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจาก cycle รายวัน cycle รายวันหมายถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีซ้ายมีขวาไม่ว่าจากฝีมือใครก็ตามแต่โยนลงมาในองค์กรเรา มันจะเกิดขึ้น cycle ละ สี่ร้อย บาท คราวนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเรามองถึงอัตราการเติบโตที่ตอนนี้กำลังมีคนหลั่งไหลเข้ามาในธุรกิจอินดีมเยอะมาก ในไซส์ S ครับเราสามารถที่จะได้รับผลประโยชน์รายวัน สูงสุดไม่เกินวันละ ห้าพันสองร้อย บาท ก็วันละประมาณ สิบสาม cycle โอเค แสดงว่ามีฝั่งซ้ายมา สิบสาม ฝั่งขวามา สิบสาม จับโบ๊ะ เกิดขึ้น ห้าพันสองร้อย บาทใช่ไหม ถูกครับ วันนี้มันอาจจะเป็นแบบนั้น ในอนาคตฮะอาจจะผ่านไปอีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ มันไม่ใช่วันละ สิบสาม cycle สิ มันออกมาวันละ ยี่สิบ cycle ทำไง คำนวณออกมาแล้วควรจะได้เงิน แปดพัน บาท แต่บริษัทจะจ่ายให้กับพี่ได้แค่ ห้าพันสองร้อย บาทครับ อันนี้คือ maximum ที่เราที่ทางบริษัทเนี่ยขออนุญาตกับทางสคบไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้อยู่แก่ใจเลยครับว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นด้วยไซส์ S เมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่องค์กรของเราเริ่มเติบโต ในอนาคตหลังจากนี้เราต้องอัปเกรดเป็นไซส์ L อีกครั้งหนึ่งแน่นอนฮะ ยังไงก็ต้องอัปเกรดเป็นไซส์ L เพราะอะไร เพราะคุณคงจะไม่อยากจะขาดกำไร แทนที่คุณจะได้ แปดพัน บาทวันนี้ บริษัทโอนให้คุณแค่ ห้าพันสองร้อย ไง แล้วส่วนที่เกินนะคุณยศบริษัทจ่ายให้พรุ่งนี้หรือเปล่า ไม่นะครับ อย่างนั้นเขาก็ไม่เรียก maximum ดีวะ maximum หมายถึงในแต่ละวันไม่ว่าจะคำนวณออกมาเท่าไหร่ก็ตามแต่จ่ายสูงสุดไม่เกิน ห้าพันสองร้อย ส่วนที่เกินไปจะถูกนับเป็นศูนย์ในวันถัดไปครับ จะเป็นแบบนี้ทุกวัน เดือนนึงก็จะมีรายได้ตกอยู่ประมาณประมาณแสนห้าก็ไม่ขี้เหร่นะไซส์ S นะฮะ ไม่ขี้เหร่นะ เดือนหนึ่งแสนห้าก็ดีกว่างานประจำหลายๆงานเลย แต่เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามันมันเติบโตเร็วกว่าที่คิดล่ะ ถ้าเกิดว่าองค์กรทีมงานข้างบนช่วยกันเต็มที่ล่ะ แป๊บเดียวคุณจำเป็นต้องอัปเกรดเป็นไซส์ L เพราะอะไรก็ก็มันเกินไปเยอะอ่ะเว้ยวันนี้คำนวณมาได้หมื่นบาทเว้ยบริษัทจ่ายให้กู ห้าพันสองร้อย โอ้โห มันเกินไปเยอะนะกำไรมันหายไปเยอะ งั้นอย่ากระนั้นเลย ขออัปเกรดตัวเองเป็นไซส์ L อีก สองหมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้ เราจะไปตัด สองพันห้าร้อย แรกได้หรือเปล่าที่เราลงไซส์ S ไว้ตัดไม่ได้นะครับเราต้องซื้อไซส์ L เต็มจำนวนที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นหมายความว่าตอนเป็น S จ่ายไปแล้ว สองพันห้าร้อย แล้วก็เป็น L จ่ายอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ใช่แล้วครับผมเอามาบวกกันได้เลยครับพอเราอัปเกรดเป็นไซส์ L มีเงื่อนไขอะไรกำหนดไหมว่าต้องอัปเกรดเมื่อไหร่ไม่มีเลยฮะอยากอัพตอนไหนก็อัพจะผ่านไปหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนหนึ่งปีแล้วแต่เลยนะครับอยู่ที่ตัวท่านจะต้องการเลยอีกอันนึงครับที่สำคัญมากๆเลยคือเงื่อนไข all sale มันจะมี all sale อยู่ก้อนหนึ่งเราเรียกว่า all sale ของการ Active เมื่อไหร่ก็ตามในเดือนนั้นๆเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการส่งต่อเรื่องราวของอินดีมได้ซ้ายสองคนขวาสองคนจากฝีมือเราเองนะโพสต์ Facebook ไปหนึ่งร้อยคนมีคนสมัครเข้ามาซ้ายสองคนขวาสองคนเราจะได้เข้าไปร่วมหารส่วนแบ่งยอดขายทั่วประเทศของบริษัท สองเปอร์เซ็นต์ ครับสมมุติยอดขายทั่วประเทศของบริษัทมีอยู่ร้อยล้านบาทดึงออกมา สองเปอร์เซ็นต์ สองล้านบาทครับเอามาให้กับคนที่ครบเงื่อนไขเนี้ยแบ่งเท่าๆกันทุกคนโอเคเงื่อนไขง่ายๆแค่นี้เองครับซ้ายสองขวาสองไม่ต้องมีตำแหน่งแมวอะไรเลยก็ได้รับแล้วแล้วคราวนี้ในไซส์ L ล่ะต่างกันยังไงในไซส์ L ครับเราเริ่มต้นสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาผมก็เริ่มต้นไซส์ L เริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพัน บาทแสดงว่าผมประหยัดไปได้ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมเออถ้าคิดแง่นี้ก็ใช่ประหยัดไปแล้ว สองพันห้าร้อย ผมประหยัดไซส์ S ไปแล้วผมเริ่มมาผมเป็นไซส์ใหญ่เลยไม่รู้ล่ะไปหางงหาเงินมายังไงนั่นนั่นเรื่องของเรา solution ตัวเองคราวนี้ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นแน่นอนครับในส่วนของ cycle มันสบายใจเลยฮะทีเดียวคือมันไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเฮ้ยมันจะล้นวันไหนมันจะต้องอัปเกรดอีกทีตอนไหนรายได้ของไซส์ L ใน cycle มันจะตกอยู่ maximum ไม่เกินวันละ สี่หมื่น บาทครับที่ผมอยากจะโฟกัสเลยคือไอ้ส่วนแบ่งยอดขายทั่วประเทศ all sale เนี่ยนะของไซส์ L เนี่ยงานมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งฮะคุณเป็นสมาชิกไซส์ L แล้วแล้วต้องการ all sale คุณทำแค่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งครับจริงๆมีแค่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งในแต่ละเดือนน้อยไปครึ่งหนึ่งไหมแล้วก็ได้ all sale ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยอดร้อยล้านก้อนเมื่อกี้ถูกแบ่งไปให้กับไซส์ S เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถูกแบ่งมาให้กับไซส์ L เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำงานน้อยกว่าไปครึ่งหนึ่งแต่ได้ผลประโยชน์มากกว่าไปเท่าครึ่งจริงนะจาก สองเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเท่าครึ่งเลยนะฮะมันก็อยู่ที่ตัวเราเองแล้วครับว่าหลังจากฟังคลิปนี้เรียบร้อยเราจะเริ่มต้นเป็น S หรือเริ่มต้นเป็น L อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละท่านอยู่ที่ความต้องการของแต่ละท่านต้องการสินค้าตัวไหนเงินในกระเป๋ามีเพียงพอไหมแต่ยศบอกได้แค่อย่างเดียวครับว่าปลายทางของนักธุรกิจอินดีมทุกคนจบที่ไซส์ L เสมอไม่ว่าคุณจะเริ่มวันนี้ด้วย L เลยหรือจะไปไปโดนอีกทีนึงอีกผ่านไปอีกเดือนสองเดือนเป็น L เลยคุณก็จะไปจบที่ L แน่นอนไม่มีใครเป็นไซส์ S ไปตลอดครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีความพร้อมแล้วอยากจะประหยัดไปได้อีก สองพันห้าร้อย บาทก็ลองพิจารณาดูมันคือการซื้อเพียงครั้งเดียวเท่านั้นถ้าคุณซื้อไซส์ L ไปแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน สิ้นเดือนคุณต้องซื้ออีก สองหมื่นหนึ่งพัน ไหมไม่ต้องคุณต้องซื้อซ้ำมากกว่าไซส์ S ไหมไม่ต้องทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดยกเว้นรายได้ครับจำได้ใช่ไหมว่าไซส์ S อ่ะ ห้าพันสองร้อย แต่ไซส์ L อ่ะวันละ สี่หมื่น ครับผม ก็ ผมเคยได้แล้ววันละ สี่หมื่น วันนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามัน happy มากนะครับแล้วก็อยากจะให้พวกเราทุกคนได้สัมผัสกับเรื่องราวแบบนี้เหมือนเหมือนกับผมเช่นกันเพราะฉะนั้นฮะในคลิปนี้ขอฝากกันเอาไว้สั้นๆครับจำไว้ในหัวสมองเลยนะครับธุรกิจอินดีมไม่ใช่ธุรกิจการลงทุนไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ได้ให้สต็อกของไปขาย เพราะฉะนั้นเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน ที่ท่านเปิดไซส์ L มา มันจะไม่ใช่นอนเฉยๆแล้วงอกเงยได้นะเว้ยไม่ใช่มันต้องมีการทำงานตามระบบที่เราช่วยกันทั้งทีมทำให้ท่านมีรายได้วันละหมื่นวันละ สองหมื่น ต่อวันจำไว้ดีๆนะฮะว่ามันไม่ใช่งานลงทุนที่เอาเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน มากองปุ้งแล้วคุณไม่ได้รับอะไรกลับไปเลยแล้วก็รอเงินมันงอกไม่ครับเราได้รับสินค้านวัตกรรมกลับมาแล้วแล้วเราก็พร้อมมีความพร้อมของตัวเองที่จะรับผลประโยชน์ต่อเนื่องจากตรงนี้ไปได้อีกมากมายนั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกันเอาไว้สั้นๆครับเลือกเอาเองนะครับพี่น้องว่าจะเป็น S หรือจะเป็น L มันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลของเรายศบอกไปแล้วครับว่ายศเริ่มจาก L ก็ผมก็ประหยัดไปได้ สองพันห้าร้อย ว่างั้นเถอะผมตั้งใจทำจริงครับแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงแล้วครับวันละ สี่หมื่น บาทเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับแล้วยังไงพบกันในคลิปต่อๆไปว่าจะมีเนื้อหาเด็ดๆเทคนิคดีๆอะไรมาส่งต่ออีกหรือเปล่าวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ